วัยแรกแย้มหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีจ้าอืมสวัสดีทุกคนบนโลกนี้เลยนะแม่สวัสดีอ่ะ ขายน้ำคงน้ำแกงนี่ขายหมดอ่ะ <laughs> อ๋อ เฮียก็รู้ว่าที่นี่จันทบุรีอ้าว โอ้ไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เอ้าเฮียจ๋า จะน่ารักไปไหนอยากจะได้เปิดซิงเฮีย
เสียงที่เป็นเอกลักษณ์และลีลาการ entertain ลูกค้าที่โดดเด่น
อ้าวเฮียอย่าทิ้งหนูไปสิ
และพร้อมที่จะทักทายทุกๆคน
รอหนูด้วยเฮีย
ทำให้วันนี้คนจันทบุรีส่วนใหญ่รู้จักผู้ชายคนนี้ เจ๊เคียง หรือนายเคียงแซ่ลี้ เน็ตไอดอลเมืองจันทบุรีที่โด่งดังในโลกออนไลน์
อ้าว ล้อเล่นนะสวัสดีชาวโล
กับอาชีพขายน้ำที่ไม่เหมือนใคร
กโอ้น้องหนู
ด้วยการขี่รถจักรยานยนต์คู่ใจวนไปบริเวณรอบตัวเมืองจันทบุรี
เชอโอ้แม่จ๋า
กับการส่งเสียงเรียกลูกค้าที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เป็นการสร้างจุดเด่นที่น่าสนใจ
อุ้ยอาเจ้ เจ้หนูขอเช่าหน้าร้านสักห้าร้อยวิได้ไหมอ่ะ
และมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
อุ้ยหลุดโลกไปเลยอ่ะวันนี้มันมากเลยนะ
รวมไปถึงการขายน้ำเก๊กฮวย น้ำกระเจี๊ยบ หรือน้ำสมุนไพรต่างๆ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเพิ่มมากขึ้น จากแต่ก่อนที่ขายได้วันละไม่กี่บาท
นักขายหลายหลุมอ่ะเขาหาว่าหนูดูดกัญชาแต่จริงๆอ่ะหนูกินยาบ้าต่างหาก สวัสดีชาวโลกทุกท่าน หนูมาขายน้ำเก๊กฮวยนะอืมถุงละห้าบาทก็ไม่ สองถุงสิบบาทก็ไม่โอ้ย เอาเรียว เอาเรียว โอ้ดีใจอ่ะ โอ้ยจริงจังเลยนะ <coughs> สวัสดีอ่ะอ๋ออุ้ย <laughs> อุ้ย เกินความคาดหมายอ่ะ สุดๆเลยนะ สุดๆไปเลยอ่ะไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตนะแต่ละวันแต่ละวันอ่ะจะมีเรื่องใหม่ๆมาตลอดอ่ะซึ่งหนูสนุกกับมันมากเลยอ่ะไม่รู้จะเอาวิธีไหนไปดึงดูดความสนใจแล้วอ่ะ น้ำสมุนไพรแบบนี้ขายยากมากเลยนะ อืม แม่หนูทำให้นะโอ้ bye bye นะลูกอุ้ยขอโทษทีอ่ะ ลืมมาลืมขอโทษอ่ะ ขอโทษนะแม่เป็นคนทำอ่ะหนูหนูหนูขาย เอาเปรียบแม่นิดนึง <laughs> ขายแล้วก็นอนนะสบายสุดแล้วอ่ะฝ่ายผลิตจะเมื่อยนิดนึงอืมอุ้ยขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณที่เสียตังค์ให้หนูตลอดเลยอ่ะ เสียตังค์ให้หนูตลอดไปนะ รับรองว่า หนูจะไม่เสียตัวให้ใครอุ้ยอันนี้คุณคุณไหมเนี่ย <laughs>
ลีลาการขายนะคะรวมไปถึงค่ะเทคนิคที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะที่ทำให้วันนี้ค่ะพี่เคียงนะคะหรือว่ารู้จักกันในนามว่าเจ๊เคียงนะคะเป็นที่รู้จักและเป็นที่สนใจค่ะของประชาชนคนจันทบุรีเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะด้วยนิสัยขี้เล่นสนุกสนานและกล้าที่จะมีจุดยืนของตนเองกับอาชีพขายน้ำสมุนไพรถุงละ ห้า บาทและถุงละ สิบ บาทที่แม่ของตนเองเป็นคนทำและตนเองนั้นเป็นคนขายเป็นเสาหลักในการช่วยเหลือครอบครัวทำให้วัยรุ่นและหลายคนในจังหวัดจันทบุรีให้ความสนใจเมื่อพบเห็นเจ๊เคียงที่ไหนก็จะเข้ามาช่วยซื้อน้ำและขอถ่ายรูปด้วยเช่นนี้เป็นประจำ
ก็เห็นจากเพจ เฟซบุ๊ก จันทบุรีอะค่ะ
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ
ใช่ ก็ติดตามแล้วก็หาเขามาจนทั่วอ๋อก็อยากถ่ายคลิปแล้วก็อยากจะสร้างเพจให้พี่เขา ก็ตอนนี้ก็ได้มีเพจแล้วค่ะ
อ้าว ยาฮู เฮียจ๋า
ก็ดีใจค่ะ ก็ดีใจกับพี่เขาด้วย
เฮียก็รู้ว่า ว่าที่นี่จันทบุรี
ใช่ คือเหมือนว่า ก็ถามพี่เขานะคะว่าพี่เขาอยู่กับใครอะไรเงี้ย
สวัสดีจ้า
พี่เขาก็บอกเขาก็อยู่กับพี่อยู่กับ
โอ้ยน้องหนู เราจะดังไปด้วยกัน
เอ่อแม่เขาสองคนใช่ แล้วก็
เฮียจ๋า
เลยสอบถามพี่เขาก็บอกว่า
เฮียสุดหล่อ
พี่เขาทำน้ำวันละประมาณสามร้อยถุง
ลืมหนูแล้วหรือไงอ่ะ เฮีย
ก็ไปขายเอง แล้วพี่เขาก็มีการทำการตลาดได้ดีมากค่ะ
เฮียจ๋า โคตรดีอ่ะ
ชอบเทคนิคการขายเขาค่ะ
ตาหนูอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้กล้องหน้าเหลี่ยมเหมือนหนูเลยอ่ะ
จากคลิปวิดีโอที่หลายคนสนใจในการขายน้ำที่ไม่เหมือนใครทำให้เจ๊เคียงอีกหนึ่งคนที่มีความตั้งใจในการขายน้ำสมุนไพรที่แม่ของตนเองทำนั้น
ช่วยหนูซื้อหน่อยสิ
ด้วยความตั้งใจที่ต้องขายน้ำสมุนไพรให้หมด
ตอนนี้ไม่มีตังกินข้าวแล้วเนี่ยอ้อย
ถึงแม้ว่าใครจะมองว่าตนเองจะสร้างกระแสเป็นจุดเด่นก็ตามที
บ้านอยู่เชียงรายอ่ะ
แต่การที่เป็นจุดเด่นจุดสนใจกลับมียอดขายที่เพิ่มขึ้นและสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี
อยากจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับ อ้อย สวัสดีน้องหนู
หากใครอยากจะพบเจอเจ๊เคียงนั้นหรืออยากจะชมลีลาการขายของเธอก็สามารถพบเจอได้บริเวณตัวเมืองจังหวัดจันทบุรี
กลับมาซื้อก่อนสิอืม
Pin ที่มาพรถ่ายภาพอมรรัตน์เสถียรวัฒนกุลทีมข่าว ซี ที วี รายงาน